สวัสดีค่ะ พบกับเซลปิกนิกนะคะ วันนี้จะพามาแนะนำรถยนต์ Honda All New HR-V e:HEV ใหม่ ซึ่งมีการเปิดตัวไปเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ สำหรับรถยนต์รุ่นนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ผสานพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว พร้อมเกียร์อัตโนมัติอัตราทดแปรผันต่อเนื่องไฟฟ้า อี ซี วี ที และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ให้สมรรถนะเครื่องยนต์กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยห้า แรงม้า บวกกับการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร เป็นระบบขับเคลื่อน e:HEV แบบ Full Hybrid นะคะ นอกเหนือจากนี้เรายังมีเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะจาก Honda Honda Sensing ที่มีอยู่ใน All New Honda HR-V e:HEV ทุกรุ่นย่อย รวมถึงการขับขี่แบบ สาม โหมด คือโหมด Sport Mode Normal Mode และโหมด Econ Mode นะคะ สำหรับ Honda HR-V e:HEV รุ่นนี้นะคะ มี สาม รุ่นด้วยกัน รุ่น E ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น อี แอล ราคา หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่น อาร์ เอส ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โดยสีของรถยนต์นั้นจะมีทั้งหมด ห้า สีนะคะ จะมีสีแดง Ignite Metallic สีขาว Platinum มุก สีขาว Premium Sunlight มุก สีเทา Meteoroid Metallic และสีดำคริสตัลมุก ส่วนสีรถยนต์ที่อยู่ในคลิปนี้จะเป็นสีเทา Meteoroid Metallic นะคะ ถัดไปนะคะ เราจะพาเข้าชมห้องโดยสารของ Honda HR-V e:HEV รุ่นนี้นะคะ สำหรับภายในห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบายนะคะ มีการดีไซน์ภายในแบบสปอร์ต พร้อมอุปกรณ์อำนวยความสะดวกระดับพรีเมียม มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะคะ พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน ทางด้านซ้ายจะควบคุมการทำงานของระบบเครื่องเสียง ส่วนทางด้านขวามือนะคะ จะเป็นการควบคุมการทำงานของระบบ Honda Sensing ค่ะ ถัดมาจะเป็นหน้าจอระบบเครื่องเสียงขนาด แปด นิ้วแบบ Advanced Touch รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto นะคะ พร้อมระบบปรับอากาศด้านล่างนะคะ สามารถปรับได้ทั้งแมนนวลและระบบอัตโนมัตินะคะ และคอนโซลล่างสุดนะคะ จะเป็น Wireless Charger ค่ะ และสำหรับโหมดการขับขี่นั้นสามารถปรับเปลี่ยนได้ที่สวิตช์คอนโซลล่างกลางนี้นะคะ รวมถึงเบรกมือไฟฟ้าและระบบเบรกโฮด้วยค่ะ ถัดขึ้นไปด้านบนนะคะของ Honda HR-V e:HEV รุ่นนี้นะคะ จะเป็นหลังคาแบบพาโนรามา ซึ่งจะอยู่ในรุ่น อาร์ เอส เท่านั้นค่ะ เพิ่มช่องปรับอากาศตอนหลังภายในห้องโดยสาร และระบบฝากระโปรงท้ายแบบแฮนด์ฟรีพร้อมระบบปิดอัตโนมัติ เมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ โดยการใช้งานวิธีนี้ถ้าหากว่าเปิดฝากระโปรงท้ายเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มบนด้านขวามือ ให้ไฟติดเป็นสีเขียวนะคะ จากนั้นเมื่อถอยห่างจากตัวรถแล้วนะคะ ประมาณไม่เกิน สามสิบ วินาทีฝากระโปรงท้ายจะปิดอัตโนมัติค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับรถยนต์ All New Honda HR-V e:HEV ใหม่ หากลูกค้าท่านใดต้องการสอบถามผลิตภัณฑ์เพิ่มเติม สามารถติดต่อเซลปิกนิกได้นะคะ เดี๋ยวจะให้รายละเอียดไว้ด้านล่างนี้ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นการแนะนำรถยนต์หรือเทคโนโลยีใดนั้น อย่าลืมให้กำลังใจกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อน ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ